สวัสดีครับ วันนี้ก็มีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นจักรยานแก่นหล่อนนะครับ ไม่มียี่ห้อนะครับ ล้อแม็ก ไม่มีนะครับ มีแต่ล้ออลลอย อลูมิเนียมอลลอย สั่งซื้อมาจากนั่นแหละครับศักดิ์สิทธิ์อลลอยนะครับผม นะครับ อันนี้ ดูนะครับก็รู้ว่าการใช้งานมานานยาวนานนะครับ ตั้งแต่หลังสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ มีเบาะเด็กด้วยนะครับ อันนี้ accessory สำหรับเบาะเด็ก แล้วก็นี่จะเป็นระบบนิรภัยนะครับผม เซ็นทรัลล็อกหรือว่าโรบินสันล็อกหรืออะไรหลายๆล็อกรวมกันนะครับผม เบาะนะครับอานตั้งโดนะครับ ปั่นไป เสียวไป อันนี้เป็นเบาะคนซ้อนนะครับผม ที่เหยียบไม่มีนะครับ ก็ระวัง นิ้วเข้าซี่ก็แล้วกันนะครับ ระบบเบรกนี่จะเป็นระบบ เอ บี ซี ดี อี นะครับ ไม่ใช่ เอ บี เอส นะครับผม ระบบเบรกหน้าก็เหมือนกันนะครับผม ป้องกันล้อล็อก สนนราคาตอนนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ ไม่ขายนะครับ แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี้ก็ไม่รู้จะมีคนซื้อหรือเปล่านะฮะ ถ้าสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ ถ้าท่านอยากได้ รถประหยัดน้ำมัน นะครับ เอาไปปั่นนะครับ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง ขอบคุณครับ